กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ สมาคมนักเรียนทุน พสวท ภูมิใจเสนอ SciFind ฉลาดคิด วิทย์มีคำตอบ
ตึงตึง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ว่าทิ้งที่ไหนดีเนี่ย
อ้าวน้องตินามองหาอะไรอยู่ครับ
คะ อ๋อกำลังมองหาถังขยะที่ทิ้งขยะพวกพลาสติกพวกนี้ค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับอยู่ทางด้านนู้นไปเดี๋ยวผมพาไปนะครับ
อาจารย์คะเจออาจารย์ขนาดนี้ค่ะคือคำถามเรื่องพลาสติกนี้ประดังประเดเข้ามาเต็มหัวเลยค่ะอาจารย์
อืม ครับมีอะไรว่ามาเลยยินดีครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
คือว่าอยากจะรู้ค่ะว่าพวกพลาสติกพวกนี้ค่ะคือใช้แล้วมันไปอยู่ไหนคะใช้แล้วมันย่อยสลายได้ไหมคะแบบไหนย่อยได้แบบไหนย่อยไม่ได้แล้วก็ย่อยนานไหมคะอาจารย์
อืม ครับ อืม ครับเป็นคำถามที่ดีมากแต่เรื่องยาวเลยเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
คำถามดีและยาวมากไปนั่งกันดีกว่าค่ะอาจารย์
ครับผม
คืออย่างแรกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะพลาสติกที่มีอยู่ในโลกของเรานี่คือมีจำนวนเยอะมากมายขนาดไหนคะอาจารย์หนุ่ม
อืม เราลองมองรอบๆตัวนะ เห็นพลาสติกเต็มไปหมดจริงๆแล้วมันมันถูกใช้เยอะมากๆเลยเกือบทุกอย่างบนโลกใบนี้ตอนนี้ใช้ใช้พลาสติก
ค่ะ
เกือบทั้งหมดเลยเชื่อไหมว่าในช่วงหกสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผลิตพลาสติกนะครับทุกปีทุกปีเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เกือบประมาณสามร้อยล้านตันต่อปีเลยนะแล้วลองคิดดูว่าอีกหน่อยมันจะไปไหนพลาสติกเหล่านี้เป็นคำถามที่ที่ต้องหาคำตอบ
กำลังจะถามเลยค่ะอาจารย์หนุ่มคะว่าพลาสติกที่เราเลิกใช้งานแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไปอยู่ที่ไหนคะอาจารย์หนุ่ม
อืม คำถามดีมากเพราะว่าเราสังเคราะห์ขึ้นมาแล้วนะมันก็ยังอยู่บนโลกใบนี้แหละมันจะไปไหนได้นะครับบางครั้งเราอาจจะฝังกลบได้บ้างเราอาจจะเผาได้บ้างมันก็มันก็ช่วยได้แค่ส่วนหนึ่งแต่ยังไงก็ยังอยู่บนโลกใบนี้ไม่ไปไหนตัวอย่างง่ายๆพลาสติกที่ย่อยสลายไม่ได้นะผมมีตัวอย่างมาให้ดูถ้าลองดูอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าก้นกรองบุหรี่เนี่ยมีอายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงห้า ปีถ้าเราทิ้งไปนะครับหรือแม้กระทั่งพวกขวดพลาสติกอย่างเงี้ยสี่ร้อยห้าสิบ
อืม ค่ะ
ปีกว่าจะย่อยสลายนานเนาะ
โอ้ นานค่ะ
นะครับเอ็นตกปลานี่ไปใหญ่เลยหกร้อยปีนะครับนานมากๆเพราะฉะนั้นพลาสติกเหล่านี้เนี่ยหลายๆอย่างนะมันทำมาจากอุตสาหกรรมปิโตรเลียม
นานจริงค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม
เลยกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเป็นจำเลยของสังคมไปว่า พลาสติกที่ทำจากปิโตรเลียมเนี่ยมันย่อยสลายไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับชนิดขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากเลยว่าจะทำให้มันย่อยสลายได้หรือไม่ได้
อาจารย์หนุ่มคะพลาสติกย่อยสลายได้นี้สามารถย่อยสลายได้ยังไงคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองการย่อยสลายได้ต้องเข้าใจกันว่ามันคือการที่ วัสดุชิ้นหนึ่งแตกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆลงไปนั่นก็คือย่อยจนกระทั่งหายไปหมดจนเรามองไม่เห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราแบ่งไปตามประเภทแล้วมันมีอยู่ห้าประเภทหลักๆได้นะครับซึ่งอันแรกก็คือการย่อยสลายด้วยแสงหมายถึงว่าถ้าเรามีแสงส่องลงมาที่ชิ้นพลาสติกมันก็จะสลายไปนะต้องใส่สาร
อื ม ค่ะ อืม
จำเพาะบางอย่างลงไปนะครับอย่างที่สองเนี่ยเป็นการย่อยสลายเชิงกลนั่นหมายความว่าเรามีพลาสติกอยู่แล้วก็หั่นมีการแตกมีการทำให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างนั้นนะครับนั่นก็เป็นแบบที่ที่สองนะครับแบบที่สามก็เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นหมายความว่าถ้าเราใส่สารบางอย่างลงไปแล้วปรากฏว่าอย่างเช่นพวกสารออกไซด์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สารเปอร์ออกไซด์ทั้งหลายนะครับ
อืม
ใส่ลงไปแล้วพอ ทำปฏิกิริยากับสายโพลิเมอร์มันก็แตกลงไปได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ส่วนอันที่สี่เนี่ยมันคือการย่อยสลายด้วยกระบวนการไฮโดรไลซิสนะครับ
ค่ะ
ไฮโดรไลซิสเนี่ยไฮโดรไลซิสมันก็หมายถึงน้ำเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าสายโพลิเมอร์เนี่ยถูกย่อยด้วยการมีน้ำเข้าไปแทรกแทรกแทรกแล้วก็หั่นสายโพลิเมอร์ออกมา
อืมค่ะ
นะครับก็จะกลายเป็น โพลิเมอร์ย่อยสลายได้ส่วนอันสุดท้ายเลยเนี่ยการย่อยสลายทางชีวภาพนะครับซึ่งการย่อยสลายทางชีวภาพจะใช้จุลินทรีย์เป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้ามีจุลินทรีย์เข้ามากัดกินนะครับมีเอนไซม์จากจุลินทรีย์เข้ามาย่อยย่อยย่อยแล้วก็กินเข้าไปเป็นอาหารสุดท้ายก็หายไปในที่สุดก็ห้า
ค่ะ
ห้าข้อหลักๆนะครับถ้าเราแบ่งตามประเภทของเขา
อะไรคือปัจจัยที่ส่งผลต่อการย่อยสลายทางชีวภาพของพลาสติกคะอาจารย์หนุ่ม
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าการย่อยสลายได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสามปัจจัยนะครับอันแรกเลยก็คือโครงสร้างของตัวโพลิเมอร์ยกตัวอย่างเช่นในนี้เป็นเป็นหมู่เอสเทอร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีอะตอมออกซิเจนหรือว่ามีอะตอมไนโตรเจนพวกนี้เข้ามาสุดท้ายก็จะทำให้เวลาน้ำเข้าไปไฮโดรไลซิสก็จะตัดสายตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นโมเลกุลที่มีขนาดสั้นลงได้สุดท้ายโพลิเมอร์ก็จะสลายย่อยสลายได้ในที่สุดนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
อย่างที่สองปัจจัยนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่ใช้เพราะว่าคำว่าชีวภาพใช่ไหมครับก็ต้องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยจุลินทรีย์จะเป็นตัวเข้ามาย่อยถ้าไม่มีจุลินทรีย์ย่อยสลายไม่ได้นะครับทางชีวภาพไม่ได้เลยนะครับอันที่สามเนี่ยอันนี้สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะค่ะ ไม่ได้ ค่ะ
condition หรือว่าหรือว่าสภาวะแวดล้อมของเขามีน้ำไหมมีออกซิเจนเยอะแค่ไหนอุณหภูมิเป็นยังไงเพราะว่าจุลินทรีย์อุณหภูมิสูงก็ไม่ได้เนาะจุลินทรีย์มันก็ตายไปอย่างนี้เป็นต้นสามข้อหลักๆเลยที่ทำให้ย่อยสลายได้ดีหรือไม่ดีขนาดไหนครับ
อืมค่ะตาย อีกข้อหนึ่งที่สงสัยมากๆเลยค่ะก็คือโฟมที่เราใช้ใส่อาหารกันทุกวันเนี่ยค่ะมันอันตรายไหมคะแล้วก็มันย่อยสลายยากขนาดไหนคะอาจารย์หนุ่ม
โฟมสไตรีนเนี่ยมันเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราให้ความร้อนไปแล้วมันเปลี่ยนรูปได้และที่สำคัญคืออุณหภูมิในการเปลี่ยนรูปของเขาหรือที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
ที จี Glass Transition Temperature เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยองศาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้ความร้อนหรือของร้อนอะไรนะใส่ลงไปในอาหารนะร้อนๆเนี่ยร้อยองศาก็น้ำเดือดใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เปลี่ยนรูปได้ละนุ่มลงเสียทรงเพราะฉะนั้นก็เป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นสารอะไรที่อาจจะอยู่ในนั้นก็อาจจะหลุดออกมาได้แต่พอพูดถึงเรื่องการย่อยสลายของตัวของโฟมตัวนี้สำคัญเลยนะเพราะว่าโพลีสไตรีนเนี่ยมันย่อยสลายยากมากมันอยู่นานอยู่นานมากๆเลยตัวนี้นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้อาจารย์หนุ่มค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับผมอยากจะฝากบอกไว้ว่าพลาสติกที่ทำจากอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเนี่ยจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเขาก็ย่อยสลายได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่สำคัญสำหรับเราเองเนี่ยควรจะต้องเลือกใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้นะครับหลักการ
ค่ะ
reduce reuse แล้วก็ recycle สามตัวนะครับที่จะช่วย
ค่ะ
recycle การใช้พลาสติกนะครับให้ลดปริมาณน้อยลงเนี่ยสำคัญมากๆแล้วก็ที่สำคัญการรักษาสภาพแวดล้อมนะครับเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์อุ้ยแป๊บหนึ่งนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์หนุ่มมากๆเลยค่ะวันนี้ได้ความรู้กับชาว
ครับ ครับ ยินดีครับ
SciFind นะคะ
ครับผมไปถ้างั้นเราเอาขยะไปทิ้งที่ขยะทางขยะรีไซเคิลกันดีกว่า
เอาขยะนี่เหรอคะ
ครับผม
ตอนนี้ความคิดเปลี่ยนแล้วค่ะ
อ้าว
ก็คือว่าไหนๆเราก็ช่วยโลกแล้วนะคะก็
ฮะ
ช่วยตินาด้วยแล้วกันนะคะ <laughs> เราเอาไปขายกันดีกว่าค่ะอาจารย์หนูว่าเพื่ออนาคตที่ดีของหนูค่ะ
โอเค ครับเยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
เห็นด้วยไหมคะ โอเคค่ะไปหาที่ขายกันดีกว่าค่ะแม่ดีกับโลกแล้วก็ดีกับเราด้วยเนาะ
ไปถ้างั้นไปกัน